ชื่อบุษบาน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 าสวัสดีค่ะ ดิฉันปรารถนารับบทเป็นพิธีกร หันกล้องมานี้ตกใจจังเลยค่ะ ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพลงนี้มีใครทันนะคะสำหรับคอนเทนต์วันนี้เราก็จะไปหากลุ่มตัวอย่างหรือว่าผู้โชคดีละกันได้ฟังเพลงเพราะๆจากเรา เราอะจะเปิดเพลงให้เขาฟังทั้ง 5 เพลง แต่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 ความสำคัญคือเพลงพวกนั้นเป็นเพลงยุค 90 โอ้คิดว่าจะมีใครเกิดทันไหม นี่นี่ไม่ได้แก่นะคะ แต่ว่าได้ฟังไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบฉันชื่อบุษบา พี่ขี้หนูหรือว่าออกมาเต้นของติ๊กชิโร่ที่แบบออกมาเต้นอะอะไรประมาณนี้ คิดว่าจะสนุกไหมล่ะคะ แค่เปิดมาก็สนุกแล้วแหละงั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
ชื่อโบวีค่ะมาจากห้องห้าค่ะ
นิ้งหกทับห้าค่ะ
ชื่อดีมครับจากหกทับห้าครับ
ชื่อออมค่ะ อยู่มหกทับห้า
ชื่อเพชรครับมาจากห้องหกทับหนึ่งครับ
ชื่อปื้มมาจากห้าทับห้าค่ะ
โอเค วันนี้พี่จะมีเพลงให้น้องฟังห้าเพลง แล้วน้องก็บอกพี่ว่าน้องรู้จักเพลงไหนบ้าง โอเค เป็นเพลงที่ทุกคนจะต้องเต้นได้
เฮ้ย เพลงอะไรอ่ะมันดนตรีมันคุ้นมากเลยนะ
เนี่ยร้องได้ต้องตอบได้แล้วเพลงอะไร
เกรงใจครับเกรงใจ
ถูกต้องค่ะเกรงใจ
ไม่เอาอะไรกันไม่รู้แต่นึกชื่อเพลงแต่นึกว่ามันร้องยังไงแต่นึกชื่อเพลงไม่ออก
เอ๊ะนึกออกไหมอะไรเอ๊ะนึกออกไหมนึกออกปะนึกออกไหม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 
มันจำชื่อเพลงไม่ได้ค่ะ
เอาโอเคไม่เป็นไรพี่นี้
หายใจ
นั่นน่ะร้องตามได้ฮะทุกคน
เขินเลยกู
โอ้แป๊บนึงต้องไปเลย
โอ้โห
เจ็บที่ไว้ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปท่อนฮุกให้
เฮ้ยชื่อเพลงอะไรวะ
อ่าชื่อเพลงอะไรคะนึกออกไหมนึก
พี่ดิฉันเอง
อืม
ให้เธอไปปิดที่ไว้ใจ
จะจบเพลง อ่าถูกต้องเร็วอ่ะคำตอบสุดท้าย
เออ
ผิดที่ไว้ใจ
ถูกต้อง ใช่ เพชรบอกเพชรรู้เพชรต้องตอบได้
เฮ้ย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 บุญลำชัย เอ้ย ไม่ใช่
เพลงชื่อเพลงอะไร ถ้ามั่นใจว่าของเบอร์โทรชัยแล้ว เพลงชื่อเพลงอะไร นึกออกไหม ตอบค่ะยืนยันคำตอบ
ไม่รู้
ใช่เปล่าวะ
เพลงอะไรเพลงอะไรนึกออกปะ
รอฟังอาเชดหน้า
อ่าถูกต้องเก่งเพลง
เฮ้ย
หมวยนี่คะเฮ้
อ่า ถูกต้อง
ย พี่ขี้หนู
อ่าถูกต้อง
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงคิดคำนวณในเรื่องคุณรู้จักเพลงยุค 90 ดีแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
กลุ่มตัวอย่างที่เราเอามาก็จะมี 25 คนนะคะ ค่าความถี่ก็คือ xi ค่ะ มี 2 3 4 แล้วก็ 5 2 จะมี 1 คนค่ะ 3 จะมี 7 คน 4 จะมี 10 คน และ 5 ก็จะมี 7 คนค่ะ ซึ่งรวมทั้งหมดก็คือ 96 ค่ะ ต่อมาก็คือ xi ก็คือค่าความถี่ลบกับ x bar ก็คือค่าเฉลี่ยนะคะ เราจะมาหาค่าเฉลี่ยกันก่อนค่ะ ค่าเฉลี่ยเราจะหาได้ก็คือเอา xi ส่วนด้วย เอ้ย หาร n xi ก็คือค่าความถี่หาร n ก็คือกลุ่มตัวอย่าง x bar ก็จะเท่ากับ 96 อันนี้ค่ะ 96 หารด้วย 25 ก็คือกลุ่มตัวอย่าง x bar ก็จะได้เท่ากับ 3.84 ค่ะ ส่วนค่าเฉลี่ยลบกับ เอ้ย ค่าความถี่ลบกับค่าเฉลี่ย คนที่ได้ 2 ก็จะได้ลบ 1.84 คนที่ได้ 3 ก็จะได้ลบ 0.84 คนที่ได้ 4 ก็จะได้ 0.16 คนที่ได้ 5 ก็จะได้ 1.16 ค่ะ ต่อมาก็คือเป็นค่าความถี่ ลบกับค่าเฉลี่ยกำลังสองนะคะ คนที่ได้ 2 ก็คือ 1.346 อันนี้คือคูณ1ก็คือ 1 คนนะคะจำนวน ส่วน คนที่ได้ 3 ก็จะได้ 3.386 คูณกับ 7 ค่ะ เพราะมี 7 คน แล้วคนที่ได้ 4 ก็จะได้ 0.706 คูณ 10 ค่ะ เพราะว่ามี 10 คน แล้วก็คนที่ได้ 5 ก็จะได้ 0.026 คูณ 7 ค่ะ รวมทั้งหมดก็คือ 32.29 ค่ะ อันนี้ก็คือ 25 คนแล้วนะคะ ส่วนต่อมาเราก็จะมาหาค่า SD หรือว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานกันค่ะ square root นะคะ ผลรวมของ xi ลบ x bar กำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งค่ะ n n ตัวนี้ก็คือกลุ่มตัวอย่างนะคะ ซึ่งก็คือ 25 แล้วก็มาดูกันค่ะ ผลรวมของ xi ลบ x bar กำลังสองก็คืออันนี้ค่ะ 32.29 นี่นะคะ แล้วก็หารด้วย 25ลบ1ก็คือกลุ่มตัวอย่างลบกับ 1คำตอบก็จะได้เท่ากับ 1.345 ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นค่าพิสัยนะคะ ค่าพิสัยก็จะเอาค่ามากมาลบกับค่าน้อยค่ะ ซึ่งค่ามากของเราก็คือ 5 ค่าน้อยของเราก็คือ 2 5ลบ2ก็จะเท่ากับ 3 ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ